ฟ้าขอเริ่มจากตัวฟ้าก่อน ฟ้าเคยถวายคำพยานนี้ที่งานฟื้นฟูที่ Bright Romance นะคะ ก็เป็นเรื่องว่ามีคนอวยพรตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่น โอเค ปรบมือ ปรบมือ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะขอเล่านิดนึงก่อนว่า เราจะเปิดร้านจานเอ Blessing แต่ว่าน้ำท่วม เราก็ยังไม่ได้เปิด แล้วแต่เอาจริง ๆ แล้วค่ะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะมองว่า เอ๊ะเราไม่ได้เปิดทำไมมันมีอะไรติดขัดไหม จริง ๆ เราลึก ๆ เป็นคำอธิษฐานของเรา ว่าเราติดงานฟื้นฟู Overflow เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปญี่ปุ่นสัปดาห์หน้า สัปดาห์ต่อไปเราก็ไปกรุงเทพ จริง ๆ แล้วเราก็ยังไม่สะดวก อยู่ ๆ พระเจ้าก็ให้น้ำท่วม ตอนนี้ทางเจ้าของร้านก็เลย renovate ใหม่แต่สำหรับเราเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้ำที่มัน flow ไปค่ะกลับมาที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ทีนี้หลังจากนั้นฟ้าก็รู้สึกว่าเราก็ยังไม่ได้ทำงาน แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพร อยู่ๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านที่อวยพรเรื่องตั๋วเครื่องบิน ท่านบอกว่าเอาไปอีก 13,000 pocket money ไปไต้หวันค่ะ
ว้าวฮาเลลูยา
ทีนี้หลังจากนั้นฟ้าก็รู้สึกว่าไม่เราจะไม่หยุดแค่ไต้หวัน ลืมเล่าค่ะว่าตั๋วเครื่องบินจะไป stop ที่ไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่น เราก็รู้สึกว่าเราจะไม่หยุดแค่นั้น ญี่ปุ่นเรายังมี pocket money อยู่ๆตอนเช้ามีน้องท่านหนึ่งทักมาว่าHappy Anniversary ค่ะ ตอนนั้นก็แบบเหมือนสลึมสลือ เอ๊ะน้องเขาแต่งเดือนมกราทำไมเขามา Happy Anniversary แต่ไม่ได้ดูว่าสลิปว่าเขาโอนมา ปรากฏว่าเขาก็โอนมาเป็นค่าอวยพรไปทริปญี่ปุ่นด้วยค่ะ Overflow ตลอดทริปการเดินทางนอกจากตั๋วเครื่องบิน Pocket Money 2 ประเทศแล้วนะคะ คือว่าตอนที่เราซื้อตั๋วเครื่องบิน ฟ้าอยากไปประมาณปลายเดือน เพราะว่าฟ้ารู้อยู่แล้วถ้าไปปลายเดือนเนี่ยมันชัวร์ว่าได้เห็นหิมะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสี แต่อาจารย์เอบอกว่าอาจารย์เออยากไปวันที่ 12 ก็คือวันเกิดของอาจารย์เอเราก็รู้สึกขัดใจนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรซื้อตั๋วเครื่องบินก็ได้ ซื้อตั๋วเครื่องบินเสร็จก็ข่าวก็ออกมาว่าวันปีนี้หนาวช้านะ คือจริงๆแล้วฟ้าอยู่ญี่ปุ่นมาหลายปี ฟ้ารู้ว่าถ้าหนาวช้าเมื่อไหร่ใบไม้เปลี่ยนสีช้าแน่นอน ก็เลยเขียนเข้าไปในกลุ่มนะคะ ขอภาพเลย ฟ้าจะเขียนวันที่ 16 เดือนกันยาว่าปีนี้ใบไม้เปลี่ยนสีช้าและหิมะมาช้านะคะ แต่เราอธิษฐานนะ หลังจากนั้นมาก็มีข่าวว่าหิมะที่ภูเขาไฟฟูจิไม่ได้ตกในช่วงเนี้ย season เนี้ย130 ปี เราก็ไม่เชื่อพระเจ้าลูกเชื่อว่าจะตก ลูกเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรลูกทุกด้าน ลูกก็ยังคงอธิษฐานต่อไปลูกประกาศว่าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้หิมะตก เมื่อคืนมึงพูดกับนาตาลี คืนมานั้นก็สอนซูมกับพี่น้อง ว่าพรุ่งนี้หิมะจะตก และอาทิตย์หน้าหิมะจะฟลู แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีจะบาน เราก็อธิษฐานแบบนี้แล้วประกาศว่าลูกของพระเจ้าผู้รับใช้ไปจะหิมะตก ขอภาพต่อไปในวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ ฟ้าสั่งแม้กระทั่งหิมะได้พี่น้องก็สั่งเงินลงมาจากฟ้าสวรรค์ได้ถ้าพี่น้องเชื่อ เชื่อไม่เชื่อ รู้ไม่รู้ว่าท่าน overflow รู้ทีนี้วันรุ่งขึ้น มีข่าวเสียข้อเสียเสียมอีกหิมะไม่เห็นตกเลยไม่ใช่ค่ะไอ้ภาพที่พี่น้องเห็นมันคือภูเขาไฟฟูจิมันใหญ่มากมันมี3ฝั่งของจังหวัดของญี่ปุ่นไอ้ฝั่งคาวาคุจิโกะหรือยามานาชิที่เขาถ่ายหิมะไม่ตกฝั่งที่ฟ้าจะไปคือชิซูโอกะหิมะยังอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าหิมะแน่นอนแล้วฟ้าเชื่อว่าฟ้าจะ overflow กว่านี้แล้วการ overflow จะไหลไปถึงพี่น้องในห้องนี้ถ้าใครเชื่อก็รับเอาเอเมน หนึ่งรู้สึกว่าไทม์ไลน์ของการจัดงาน overflow timeline ของการจัดไปญี่ปุ่น มันเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเพราะว่าถามว่า พอเราซื้อตั๋วเครื่องบินปุ๊บ อาจารย์แชมป์บอกว่าจะจัดงาน overflow 8-9 เราก็เอาละสิ วันจันทร์มีเวลาเตรียมวันเดียว หลังจากนั้นก็บินไปแล้วก็ต้องบินกลับมาเทศวันที่17เหนื่อยแน่นอนทำยังไงดีไม่เป็นไรสู้หลังจากนั้นมาไปกรุงเทพ1อาทิตย์วันที่24กลับมาเทศที่นี่ก็กลับไปเรียนของอาจารย์ยูเบิร์ตแองเจิลอีกก็เลยจะบอกว่างานวันนี้พระเจ้าก็เลือกให้ เพราะถ้าสมมุติว่าอาจารย์แชมป์กำหนดว่า16 17พฤศจิกาฟ้าคงแบบอาจารย์ค่ะไม่อยู่ค่ะ หรือว่าถ้าสมมุติอาจารย์แชมป์เลือกเป็น20ก็ไม่ได้แต่รู้สึกว่าตารางของฟ้ามันอยู่ในไทม์ไลน์ของพระเจ้าแม้กระทั่งการที่เราจะจัดงานวันนี้แล้วก็ลงล็อกว่าพอจัดเสร็จเราไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นเสร็จเรากลับมากรุงเทพพี่น้องกรุงเทพเลยเจอเอกฟ้าบ่อยโดยที่ฟ้าไม่ได้ตั้งใจแต่ฟ้าเดินกับพระเจ้าแล้วไทม์ไลน์ของฟ้าก็อยู่กับพระเจ้าทุกอย่างเราจะ flow ไปกับพระเจ้าคำพยานวันนี้ก็ flow แบบยาวๆหน่อยเนาะพี่นกก็หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะรับพระพรร่วมกันเอเมน